PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับวันนี้เป็นคิวของเครื่องซักผ้า TOSHIBA นะฮะรุ่น AW เก้าเจ็ดหกห้า ST นะฮะ ตัวนี้ เห็นทาง เพื่อนบ้านเนี่ยแจ้งมาว่าเครื่องมันไม่ มันไม่ปั่นแห้งแล้วก็ไม่เด่นน้ำ ฮะเดี๋ยวเราทำการทดสอบดูฮะ ทดสอบซักผ้าดูฮะ เครื่องหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะฮะ แล้วก็มีการเติมน้ำ โซลิโซลินอยวาล์วเติมน้ำไม่มีปัญหานะฮะเติมน้ำได้ แล้วก็มอเตอร์ไม่มีปัญหาครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ ระดับน้ำโชว์ระดับต่ำสุดนะฮะยี่สิบเอ็ดลิตรก็ถือว่า ชั่งผ้าได้ถูกต้องนะฮะเพราะว่าผ้าชิ้นเดียว ระดับน้ำต่ำสุด เสียงคล้ายๆเฟืองรูดเหมือนกันนะฮะแกลก แต่ซักได้ฮะ โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองสปินดู มอเตอร์เดนทำงานนะครับมีการปล่อยน้ำ ฮะมีการปล่อยน้ำอยู่ เดี๋ยวดูฮะว่ามันจะปั่นได้ไหม เวลาขึ้นฮะสิบสองนาที ไม่ทำงานครับเครื่องขึ้น E สอง เหมือนจะมีออกตัวไปตืดแล้วหยุดนะฮะ นะฮะขึ้น E สอง กระพริบ คุณมองเห็นไหมฮะ นะฮะ เครื่องขึ้น E สอง ฮะกระพริบแล้วก็ตัดไป มอเตอร์ปั่นไม่ทำงานโอเคฮะเดี๋ยวเราไปไล่กันด้านในฮะ โอเคครับเพื่อน อาการนี้จากการศึกษาข้อมูลแล้วนะครับ มันจะน่าจะมีปัญหาที่สวิตช์ประตูหรือไม่ก็ สวิตช์ด้านหลังเนี่ยฮะมันจะมีสวิตช์แม่เหล็กกับสวิตช์ด้านหลังของรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการถอดดูแผง control ด้านหน้ากันฮะ ถอดน็อตสองตัวนะฮะตรงนี้ผมแกะพลาสติกออกละมีพลาสติกครอบอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนออกทาง ขวามือฮะหันหันหน้าเข้าหาเครื่อง ยกฮะ นะฮะเจอสาเหตุ ร่องรอยฮะ มีร่องรอยของหนูกัดสายไฟฮะเนี่ย มีหนูเข้ามาฮะเนี่ย กัดเซ็นเซอร์ประตูฮะ นี่ฮะ กัดสายเซ็นเซอร์ประตูขาดฮะ นะฮะตรงนี้จะเป็นสวิตช์แม่เหล็กฮะเนี่ย ไม่เหลือละ ตรงนี้หนึ่งจุดเลยนะฮะตัวอื่นนี่ยังไม่รู้ฮะ ว่ามีปัญหาอะไรอีกไหม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองต่อ ต่อสายเส้นนี้แล้วก็ลองเดินเครื่องดูนะฮะ เครื่องซักผ้ากับ กับหนูนี่ไม่ถูกกันฮะ เจอกันเมื่อไหร่นี่กัดกัน เละไปหมด ต้องใส่ ที่กันหนูอะฮะ เพราะว่าเครื่องนี้มาด้านล่างก็ไม่มีฮะไม่มีที่กันหนูหนูเข้าได้ฮะมีร่องรอยกันเดินเต็มไปหมด เข้ามาก็กัดฮะ เสริมยาประสานนะฮะ เดี๋ยวเราบัดกี จะได้แน่นหนาฮะ ร้อยฮะ เดี๋ยวเราลองไป test เครื่องดูนะฮะ ลอง test เครื่องดูก่อนนะฮะ แล้วเครื่องจะปั่นให้ไหม โอเคฮะ ลองปั่นกันดูนะฮะ กด on แล้วก็เลือก spin นะฮะ start เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะปั่นได้ไหม พอเมื่อกี้ขึ้น E E สอง ดูนะฮะ เวลาขึ้นแล้วนะฮะ มอเตอร์จะทำงานไหม ไปแล้วฮะ โอเคครับ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็ขอจบคลิป การนำเสนอการแก้ไขปัญหา เครื่อง ขึ้น E 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป แต่ตัวเครื่องเนี่ย ยังมีอาการถังโยนนะฮะ วิ่งแล้วเสียงดัง แล้วก็ น่าจะมีเฟืองรูดนะฮะดังกรืดกรืดกรืด เอาไว้เป็นคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำในส่วนของสองอาการนั้น แต่เบื้องต้นอาการนี้ ก็ขอ จบคลิปการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปจะ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะฮะขึ้น E 2 ได้ลอง ไปเป็นแนวทางนะครับในการปรับแก้ไขปัญหา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม มาจนจบคลิปขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ